ต่อมาอาจารย์จะทำนายดวงชะตาของท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำวันที่ 30 เมษายนจนถึงวันที่ 6 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2566 นะคะ ในคนที่เกิดราศีกุมภ์ ราศีกุมภ์ฟังให้ดีนะ ดวงชะตาของท่าน หากเคยติดสินบนอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากเคยพูดจาให้สัญญาอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะมันเป็นดาบเล่มใหญ่ที่ขวางทางสว่างของท่านอยู่ และต้องบอกว่าดวงท่าน จะปังมาก เงินไหลกองทองไหลมา ตำแหน่งลาภยศความก้าวหน้าในเรื่องการงานกิจการแม้กระทั่งข้าราชการทหารตำรวจครูบาอาจารย์ใครสอบคัดเลือกต่างๆ เรื่องขั้นเรื่องตำแหน่งจะประสบความสำเร็จ แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องให้ระมัดระวังเลยในเรื่องของอดทนได้อดทน ใครมาพูดจาให้เรารู้สึกโกรธ เพราะกุมชั่วโมงนี้พร้อมชน พร้อมเดี่ยวเลยนะคะ ไม่กลัวอะไรเลย แต่อาจารย์จะเตือนไว้ว่ามันเป็นหลุมพรางของหายนะที่มันมาขัดขวาง ความร่ำรวยความมั่งคั่งความประสบความสำเร็จของคุณ นะคะ ในชาวราศีกุมภ์ และต้องบอกว่า ราศีกุมภ์สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เงินทองจะไหลมาเทมาณชาลิติและที่ยิ่งมูเท่าไหร่นะคะ ยิ่งจะส่งเสริมทำให้ดวงชะตาของท่านประสบความสำเร็จโดยง่ายนะคะเนี่ยไพ่ตัวนี้นะ ถ้าลูกศิษย์อาจารย์มีบริษัทห้างร้านหรือมีบ้านกำลังเข้าบ้านใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่หรือ เขามีกำลังทรัพย์ที่จะทำอาจารย์จะให้บวงสรวง บอกกล่าวเบื้องบนให้ส่งกำลังมาช่วย หรือเขาเรียกได้ตัดกรรมวิบากต่างๆ ตรงนี้จะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างสำหรับคนดวงสูงมากๆ เพราะฉะนั้นในชาวราศีกุมภ์ต้องบอกว่า ดวงท่านสุดยอด ดวงท่านจะได้ทั้งยศถาบรรดาศักดิ์แยกกันด้วยนะ แยกอาชีพด้วยนะ ยศถาบรรดาศักดิ์การเงินที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ตัวเราเองถ้าเรายังคิดว่าด้อยการพัฒนาหรือจะทำอะไรแต่ไม่มีความมั่นใจ เพราะอาจจะตำหนิที่ตัวเองอายุมากกว่าเขาหรือเปล่าหรือ ประสิทธิภาพ สมรรถภาพ ความสามารถอย่างเงี้ยน้อยไปกว่าเขาหรือเปล่าทำให้เราด้อยกว่าเขาประมาณนี้ก็คือการวนลูปในความกังวล แต่ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้สัปดาห์นี้กุมภ์ไปต่อได้อย่างสวยงาม และถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้ ติดอะไรบางอย่างทั้งที่รับที่แจ้งรู้ตัวไม่รู้ตัวผิดครูบาอาจารย์ผิดในเรื่องคำพูดผิดอะไรก็แล้วแต่ กลับไปแก้ปมในอดีต เคยบนบานศาลกล่าวไว้ก็ถาม เคล็ดลับครูบาอาจารย์เพราะแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่ามาติดแก้บนอย่างที่ มีลูกศิษย์อาจารย์บางคนบอกปักธูปกลางแจ้งบอกประมาณนี้ไม่ใช่มันมีรายละเอียดมากกว่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นควรหาผู้รู้หาปราชญ์หาครูรู้หาครูเพื่อในการเปิดทางนะคะดูดวงเช็คดวงต้องทำอย่างไงนู่นนี่นั่นติดขัดตรงไหนแก้ให้ถูกชั่วโมงนี้ต้องไปอย่างรวดเร็วนะคะไม่ควรช้าเลยเพราะว่าตำแหน่งมาดีเหลือเกินนะแล้วก็ความยิ่งใหญ่มันมารอแล้วมันไม่ใช่ดวงแบบ มันไม่ใช่ดวงคนธรรมดาคนหาเช้ากินค่ำอ่ะมันเป็นดวงสูงมากๆดวงที่ต้องบอกว่าควรที่จะได้รับการเสริมวาสนานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นลูกศิษย์อาจารย์นะคะ อาจารย์แนะนำเลยราศีกุมภ์ฝากดวงไปทำบุญกับอาจารย์ได้2ก็คือ เดือนพฤษภาใกล้งานไหว้บูชาครูประจำปีเพราะฉะนั้นภาพบวงสรวงขึ้นนะคะ ถ้าเรา ไม่ว่างเราก็ จะไม่ว่างทั้งชีวิตและเทวดาก็จะไม่ว่างให้เราที่จะเปิดทางให้เราด้วย ความไม่ว่างเนี่ยถ้าเราไม่วางมันก็จะไม่ว่างอย่างนั้นแหละแต่ถ้าเราวางซะมันก็ว่างนะเพราะฉะนั้นอย่าอาจารย์เชื่ออย่างหนึ่งนะ อาจารย์จะไม่พูดคำว่า ไม่ว่าง ยังไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์น้อยมากเลยเพราะว่าจะทำให้เต็มกำลังให้มันเหลือเฟือให้มันเต็มที่เพื่อให้เราอยู่ในอู่บุญแห่งพระองค์ตรงนี้นะคะถ้าใคร ไม่เคยอย่างอาจารย์พบเจอคนมากมายหลายรูปแบบทุกชนชั้น อาจารย์เก็บสถิติมาดูดวงมา20กว่าปีเพราะฉะนั้นเห็นคนมามากนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือในเรื่องของการวิ่งหนีเจ้ากรรมนายเวรการเสริมบารมีไปเรื่อยๆนะคะแต่ก็ต้องควบคู่ในเรื่องของ การฝึก สมาธิกรรมฐานการสวดมนต์อันนี้ก็ทิ้งไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ฝากประมาณนี้สำหรับในชาวราศีกุมภ์แสดงความยินดีด้วย